เมล็ดพันธุ์คืออาหาร อาหารคือชีวิตครับ ถั่วพูสายพันธุ์พื้นบ้านครับ อย่าให้เขาสูญหาย ถึงฤดูกาลเขาแล้วครับ ผมจะเพาะใส่ถ้วยไว้ ถ้าเพาะใส่ถ้วยไว้เขาจะง่ายครับ เวลาเราไปปลูก บางทีถ้าเรานำเมล็ดไปหยอดหลุมเลย บางทีดินที่เราเตรียมปลูก ถ้าเราเตรียมดินไม่ดีก็เขาก็จะโตช้าครับ ถ้าเราเพาะใส่ถ้วยแบบนี้ ดินของเราร่วนซุยดี เขาก็จะรากของเขาก็จะเดินได้เร็วครับ โตเร็ว แล้วเวลาเรารดน้ำก็ง่ายด้วย บางทีเราไปขุดหลุมปลูก บางทีเรารดบ้างไม่รดบ้าง เขาก็จะโตช้า ถ้าต้นพันธุ์ของเราโตมีใบได้ประมาณสัก 4-5 ใบ เราก็สามารถเอาไปปลูกโดยที่เราไม่ต้องไปขุดเยอะครับ ขุดเฉพาะที่เราจะเอาต้นถั่วพูของเราลงครับ ก็ง่าย ถ้าเป็นเมล็ดถั่วพูจัดอยู่ในเมล็ดแบบแห้งครับ ผมจะปล่อยให้เขาแห้งก่อนครับ ปล่อยให้แห้งคาต้น ถ้าเขาแตกอย่างนี้ได้ยิ่งดีครับ เขาแตกอย่างนี้ได้ ให้เขาเริ่มสังเกตดูถ้าเขาผลเขาเริ่มแตกก็คือว่าเราเก็บได้เลยครับ จะเก็บไว้สัก ก็เก็บไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก1 เดือนจะดีครับ ให้เขาพักเมล็ดให้พักเมล็ดเขาบ้าง ปลูกง่ายครับทนแล้ง ถ้าเราปลูกเร็วได้เท่าไหร่ เครือและต้นของเขาก็จะใหญ่ มากแค่นั้นครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการเก็บสะสมอาหาร เมื่อเครือ เมื่อเถาเขาใหญ่เขาก็ จะเลื้อยไปได้ไกลครับ ผลของเขาก็จะดก ดก ต้นเขาก็จะสมบูรณ์ครับ นี่ผมเก็บไว้ นั้นแหละ เดินนี่ครับเขาโดนความชื้นหน่อยเขาก็จะแตกแล้วนี่ แตกเริ่มเขาเริ่มก็จะเริ่มงอกแล้ว ใต้ต้นเขาก็ร่วงครับ ร่วงเขาก็งอกเยอะเหมือนกัน ผมจะเอาไปปลูก เพาะไปปลูกใต้ต้นมะนาวใต้ต้นมะม่วงครับ ให้เขาเป็นปุ๋ย
ถ้าเพาะใส่ถ้วยก่อนแบบนี้เวลาเราเอาไปปลูกก็ง่ายครับ เราจะไม่ได้ขุดโดนรากต้นมะม่วง รากต้นมะนาวของเรา
สายพันธุ์นี้สายพันธุ์พื้นบ้านปลูกครั้งเดียวครับจบเลย กินได้ตลอด มีถั่วพูกินตลอด ตลอดชีพครับ แถมยังเป็นปุ๋ย ให้สวนของเราด้วยครับ สายพันธุ์พื้นบ้านถ้าปลูกนอกฤดูเขาจะไม่มีผลครับเขาจะไม่ติดผล ปลูกเฉพาะช่วงต้นฝนเท่านั้นครับ เขาก็จะไปติดผลช่วง ปลายฝนต้นหนาวครับ สายพันธุ์ลูกผสม พวกสายพันธุ์ลูกผสมเขาจะปรับปรุงสายพันธุ์มาให้ น้ำก็ต้องรดเยอะครับ น้ำปุ๋ยพอถึงเขาจะออกติดผล แต่ว่าเขาก็สามารถ ออกนอก ปลูกเราสามารถปลูกนอกฤดูได้ครับสายพันธุ์ ลูกผสมสายพันธุ์ เขาปรับปรุงพันธุ์มาให้โตเร็ว โตเร็วแน่นอนว่าก็ต้อง น้ำพวก ปุ๋ยก็ต้องถึงครับต้องรดตลอด เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ที่เขางอกครับ ต้นเก่าที่ผมรื้อออก นี่อันนี้ก็จะงอกแล้วครับนี่งอกมาแล้ว งอกมาเยอะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาพวกจิ้มจิ้มจิ้มไปปลูก แต่ว่าตรงนี้มันเป็นตรงนี้ตรงเป็นเง่าเก่าเขาครับเขาเริ่มเลื้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะหาหลักมาปัก อันนี้ รอบๆผมนี้ผมปลูกถั่วฝักยาวครับ กับแตงกวา ก็พอดีแหละ ถั่วฝักยาวเราก็ หมดรุ่นพอดี พอดีกับถั่วพูเราเลื้อยหนาพอดีครับ นี่ก็ หอยก็กัดเยอะครับ แตงกวา เดี๋ยวผมจะเอามาบานเสริมอยู่ครับจะเอามาหยอดเสริมอยู่นี่เขาหอยเขากิน ถั่วฝักยาว หอยเยอะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ มาทักทายคุณผู้ชม